เอาวะขอตัวใจแพงเหมือนเดิมครับตัวเคออกบางบ่อย เปลี่ยน เปลี่ยนโอ้โหไม่เปลี่ยนคูณ23เป้ง ถือว่ามาดี ถือว่ามาดีเกมนี้ ไม่เคยผิดหวังโอ้34,000เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Cover นำโชคนะครับผม อ่ะไปดูตารางการแจกกันนิดนึง ตารางการแจกคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับผมเราลุยขอลุยกันเลยดีกว่า นะครับขอลุยกันเลยดีกว่า ขอลุยกันเลยดีกว่า โอ้โหแบบจะขอลุยก็ไม่ออกเลยเหรอ ลุยหน่อยลุยหน่อย ไหลไปไหลไปไหลไป โอ้โหมายังสวยเฟนิก โอ้โห30โอ้โห มาถึงก็คูณ30ให้เลย 2,200โอเค มาวะ มาวะโอ้โหเป็นตัวเอท เป็นเอทเป็นเอท ร้อยเดียว เป็นเอทร้อยเดียว นี่ขออนุญาตขยับไปเลยทั้งนั้น ยังไงครับพูดห้า ไปดีครับผมไปต่อดีฮะ ไม่ออก ก็ยังไม่ออก แม่ยังไม่ออกไป มาหน่อยมาหน่อยเว้ย โอ้โหขอเปลี่ยนสวยๆเลยทั้งนั้นนะ เปลี่ยนแล้วตัวคูณเยอะๆด้วย โอ้สวยโอ้สวยโอ้โห8โอ้โห ตัวจ่ายเยอะ สวยจัด มาแบบสวยจัดอะ ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม 16,000โอเค ขอขยับเบ็ดเลยละกัน วิน่าใจผู้หญิงมาอีก อย่าเปลี่ยนนะขอเป็นคูณสวยคูณ10สวยงาม 12,000สวยงามสวยงาม สวยงามอย่างนี้สวยงาม โอ้โหออก ถ้าตัวจ่ายแพงนี่จะแจ่มมากเลย หล่นมาสัก2อัน ตัวจ่ายแพงหน่อยไม่แพงเลยแต่คูณ5โอเค 10,000สวยงามสวยงาม มาครับผม เอาวะขอตัวจ่ายแพงเหมือนเดิมครับตัวเคออกบางบ่อย เปลี่ยนเปลี่ยนโอ้โหไม่เปลี่ยนคูณ23เป้ง ถือว่ามาดี ถือว่ามาดีเกมนี้ ไม่เคยผิดหวังโอ้34,000ไม่เคยผิดหวังจริงๆว่ะ มาแล้วผมเปลี่ยน1ช็อตเปลี่ยน คูณ13โอเค 39,000ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม